สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ นี่วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 2 นะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้เป็นร้านเป็นตู้นะครับที่พันทิพย์งามวงวานนะครับนี่ อันนี้เป็นชั้น 2 นะครับ นี่อยู่ที่ ตู้ผมนะครับ แล้วก็อยู่หน้าร้านนะครับ ได้เช่าหลวงพ่อเงิน1องค์นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มือเลข8นะครับ นี่พระเนื้อทองเหลืองมือเลข8เนี่ยจะมีทั้งเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้ออาปาก้านะครับผมเคยทำคลิป รีวิวแล้วก็ชี้ตำหนิจุดตายต่างๆ ไว้ในคลิปเก่าๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกัน คร่าวๆนะครับผมนี่อันนี้เป็น พระสวยเดิมนะครับ มีน้ำทองแต่ด้านหลังเห็นไหมฮะจะมีสนิมเขียวๆนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่ 4-5 หมื่นบาทนะครับผมราคาตอนนี้ลงมาเล็กน้อยนะครับ ไม่แรงนะครับน่าเก็บมากน่าเก็บมากนะครับนี่ ต่อโค้ดอุดกริ่งนะครับนี่ด้านข้างนะครับพิมพ์มือเลข8เนี่ยครับดูที่มือนะครับ นี่ดูมือจะเป็นมือเลข8แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นนับแบงค์นะครับ มือ ซ้ายกับขวาก็จะห่างๆกัน แล้วก็จะมีขีดตรงกลาง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มือเลข8นี่ดูใต้คอ เห็นไหมฮะใต้คอจะแตกๆแบบนี้นะครับ นี่แล้วหูจะมีปีกนะครับนี่อันนี้คร่าวๆเห็นยาขัดไหมฮะถ้าเดิมๆยาขัดของวัดบางคลานนะครับยาขัดจะเป็นสีดำนะครับ นี่ดูหน้าตาผิวซอกคอนะครับ นี่น้ำทอง ริ้วจีวรนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับเป็นตัวตอกนะครับ ด้านหลังตอกคำว่าหลวงพ่อเงิน ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มือเลข8จะมี เส้นพับระหว่างฐานกับองค์พระเห็นไหมฮะ จะมีเส้นพับแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์มือเลข8มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ นี่จะมีขี้ปิ้นปิ้น นะครับ นี่เวลาปาดตูดเขาจะมีปิ้นปิ้นอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เกือบทุกองค์นะครับ จะมีปิ้นปิ้นขึ้นมาแบบนี้เกือบทุกองค์นะครับ องค์ไหนที่มีนะครับ นี่จะเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ นี่เห็นปิ้นปิ้นแบบนี้ไหมครับ นี่สุดท้ายแล้วดูรอยปาดตูดนะครับอันนี้ต้องจำให้แม่นนะครับ จังหวะรอยปาดนะครับ ปาดตูดแบบนี้นะครับ นี่ จำรอยปาดตูดนะครับนี่ต่อโค้ด1415คมๆแบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับนี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับใครมีแบบนี้ รับเช่าถึงบ้านนะครับยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับผม นี่ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้พระอะไรใหม่ๆมานะครับจะนำมารีวิวให้ชมกันนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ